สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง สิ่งที่เราได้จาก YouTube เนาะ <laughs> เราว่าเราได้เพื่อนนะ คือเราได้เพื่อนที่แบบ รักเราจริงๆอ่ะ นั่นแหละ <laughs> คือแล้วก็เราเห็นความแบบ ความน่ารักของเพื่อนที่เขาแบบมีให้กับเราอะเนาะ คือ หลายคนเลยนะ แต่เราจะมายกตัวอย่าง แค่ช่องนี้ช่องนึง เพราะว่าเราขออนุญาตเขาแล้วเนาะ แต่สำหรับเพื่อนอีกหลายๆคนคือเราก็ไม่กล้าเอาลงไง นั่นแหละ แต่เราก็รู้ว่าเพื่อนๆเขาก็ดีกับเรามากเลยอะ <laughs> คือนางฮา <laughs> นางอยู่สปป.ลาว แล้วทีนี้ นางมีปัญหาเรื่องไลฟ์สดเนาะ เขายังไม่เปิด นางไปทำผิดกฎอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> ทีนี้เราก็เลยบอก เฮ้ย ทำไมเธอไม่ลงคลิปผีอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่ค่ะ ช่องของนางเนาะ เป็น เนี่ยค่ะ เป็นช่องนี้เนาะค่ะ เนี่ย ช่องเกตเกตสายล้อเนาะ ไม่รู้ ชัดไหม <laughs> ทีนี้ ก็เลยแบบ ไอ้ Wi-Fi เขาก็ทางฝั่งโน้น Wi-Fi เขาก็ไม่ดีด้วยไง นั่นแหละ กว่าจะโหลดกว่าจะอะไร เราเลยบอก เฮ้ย ทำคลิปไว้ก่อน เธอกลับบ้านก็ใช้ Wi-Fi บ้านโหลดจะดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องเอาเยอะ เอาแค่10นาทีอะไรประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ เล่าเรื่องผีกันไง คือแบบนี้เนาะ <laughs> เพราะว่ายอดวิวอะ เราคลิปผีของเขาดีมากเลยอะ เราก็เลยบอก เฮ้ย ถ้าเอาแบบคลิปผีอะ รับรองคนต้องมาฟังแบบเยอะมากอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะคะ ทีนี้เขาก็ เฮ้ย ก็อยากเล่าอยู่ แต่มันมีปัญหาที่ว่าใช้แอปอะ แอปคือมันไม่ได้ มันไม่น่ากลัว เธอช่วยฉันได้ไหม ประมาณนี้อีกแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็เลย โอเค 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 เดี๋ยวเราจะช่วยหานะ อะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ คือเขาไลฟ์ไม่ได้เลย เหลือแค่1,000เดียวเองอะ น่าสงสารมากๆเลย คือเราดันบ้านหลังนี้มากเลยอะ นั่นแหละ <laughs> เราก็เลยบอกว่า เธอพิมพ์ภาษาไทยอะ มันตกมันหล่น ระบบมันอาจจะไม่ให้นั่นแหละ อะไรประมาณนี้เนาะ ได้ เดี๋ยวเราจะลองหารูปให้ดูนะ เขาบอก เราก็หาเต็มที่เลยนะ แต่มันไม่ให้เลยอะ <laughs> ทีนี้คือเราก็เลยบอก keyword ส่วนมากที่เราเล่าอ่ะ มันเป็น keyword เนี่ย มันจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย สมมุตินะ เราใช้ keyword ตัวนี้ เนี่ย ประมาณเนี้ย เราจะใช้ keyword ประมาณนี้ แล้วมันก็จะได้รูปประมาณเนี้ย เนี่ยเราส่งไปให้เขาเนาะ แล้วก็ให้เขาทำ เรื่องเล่าผี เพราะว่า เนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย อย่างนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ นี่ไงคือ <laughs> นี่คือภาพที่เขาได้ <laughs> ไม่รู้เขาใช้ keyword อะไรอะคือมันมุ้งมิ้งมากเลยอะ <laughs> น่ารักอะ นี่คือสิ่งที่เราได้นะ นี่คือสิ่งที่เราได้เรา นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เราได้ นี่คือเราส่งไปให้เขาแล้ว <laughs> เขาตลกอะเขาแบบ เออเขาตลก เขาตลกแบบเขาน่ารักอะตลกแบบน่ารักน่ารักอะเขาพยายามนะ แต่ว่าระบบมันไม่ให้อะไรประมาณนี้เราบอกเฮ้ยเราขำมากเลยเมื่อคืนเราบอกเฮ้ยเราขอเอาคลิปตัวนี้ลงได้ไหมคือมันฮามันหมายถึงอะไรนะ ช่วยกันอะในวงยูอะเรามีเพื่อนที่แบบช่วยกันน่ะแล้วมันขำดี สิ่งที่ได้ก็คือมิตรภาพนะ ระหว่าง ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคนอื่นเขาจะทะเลาะกันเป็นอะไรกัน เราก็ไม่รู้นะ เห็นออกโซเชียลเยอะ แต่สำหรับพวกเราสองคนคือ <laughs> เรามีแต่ฮากับฮา <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบมิตรภาพที่ดีๆมากเลยอะ นี่แหละ น่าสงสารเขาอยู่นะเนี่ยเขาทำให้ดู โหเธอเธอทำได้ไงอะ <laughs> เออมัน ก็อย่างว่าแหละ เนี่ย น่ากลัวไหมอะผีเรา <laughs> โอ๊ยตายแล้วเพื่อนฉันจะรอดไหมเนี่ยจะทำคลิปผี <laughs> แบบคลิปผีทั้งทีอะ <laughs> ได้ได้เพื่อนเดี๋ยวเราจัดให้เขาบอก <laughs> จะมีอีกตัวเธอฉันอยากให้เธอดู <laughs> นี่ตัวนี้ <laughs> เออเขาไปเอา keyword อะไรอะดูสิ ดูเขาอะดูเนี่ย ตลกมากเลยอะ แต่น่ารักนะมุ้งมิ้งดี <laughs> เหลืออีกประมาณ1,000ค่ะ ก็จะพยายามดัน เพื่อนคนนี้ให้ผ่านให้ได้ เพราะว่าทางโน้นเขาน่าสงสารแบบเน็ต Wi-Fi เขาไม่ดีอะ กว่าเขาจะได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปอะ ก็เลยอยากจะช่วยเนาะ อยากจะช่วยเขามากๆอะ คือเขาไม่มีใครจริงๆ อย่างเรายังมีเพื่อนเยอะนะ ถือว่าเยอะอะไม่ถึงจะไม่ถึงจะไม่แบบ ประมาณ 4-5 คนแต่ มันเยอะสำหรับเราแล้วไง เยอะมากด้วย เพราะว่ามีแต่เพื่อนที่แบบ น่ารักน่ารักทั้งนั้นน่ะ <laughs> ดูดูเพื่อนฉัน <laughs> ขอบคุณนะคะ นี่คือความฮาแล้วก็มิตรภาพของเพื่อนระหว่างสองฝั่ง เนาะไทยลาว โอเคค่ะ ขอบคุณเด้อไร้สาระนิดนึง แต่ฮามากเลยเพื่อนคนนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆนะเพื่อน <laughs>